ให้พี่มาบอกพี่แล้วกัน
อุ้มอ๋ออุ้ม
บอกให้มาบอก
เลย
เจ๊จ๋าเจ๊เฉินจ๋า
อ้าวว่าไงเจ๊
โกทีมันขาย
ไม่รู้คิดมาคุยกับพี่หน่อย
โกดขี่นี่ไงก๊อตซื้อซื้อมาเลยก๊อตขี่โกดขี่อ่ะ
เจ๊ถาม
ถามบิลลี่เลยครับ
เผื่อแบบว่าร้อนเงิน
พี่ก๊อตพี่พาผมพารถหน่อยพี่
จะได้ขาย
เจ๊งัดร้านบ่อยนะแต่ผมเห็นหน้าเจ๊
ได้ครับพี่มีมีใครอยากจะจะลองรถก่อนไหมครับมีใครจะลอง
เจ๊งัดบ่อยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องลองหรอกผมไม่ยอมแมวพี่หรอกครับพูด
หลังไม่งัดแล้วมีแต่คนเฝ้าร้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้สายฟ้า ถ้าแต่งไม่เต็ม เดี๋ยวให้พี่เฉินไปคุย
ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกลองลองหรอก
ได้ครับพี่โอเคครับ
เต็มแต่งเต็ม
อันนี้ขายอะไรพี่ขายอะไรขายอะไร
ครับ
มึงพูดเล่นจนกูเริ่มคิดจริงว่ามันแต่งเต็มจริง
ไม่มันผมเคยลองอยู่พี่ดีเลยนี่ดีเลยน่าแจ่มนี่ผมไม่เคยลองจริงอันนี้
โอเลี้ยงได้ยังจ๊ะ
สู้นะหลงไม่ได้หรอก
ผมกำลังคราฟอยู่ครับเจ๊
ไม่พี่ขายนี่ตีอะไรพี่
เจ๊เจ๊เอาให้อีก
ไม่ไม่มัน
พี่ตี
ผมคราฟอยู่มันเต็มแล้ว
เก็บไว้เฉย
กำลังคราฟอยู่
นี่พาไปร้านมือสองหน่อยไปโอนรถ
แค่สูตรคราฟอยู่เจ๊
ได้พี่
ไม่อันนี้ครับที่สิบอันใช่ปะ
อันนี้แยกย้ายได้ใช่ไหมพี่
สิบสิบเมตร
ย้ายดิทำอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ละเจ๊
อ๋อมันนานเนาะสิบเมตร
ใช่ไอ้ลามอะไรสรุปอ่ะ
มีไวเบขาย
แยกย้ายได้
พี่ก๊อต
ไม่มี
ไม่มีแล้วเหรอใช่เมื่อกี้เลยเหรอ
ใช่
โอเลี้ยงมียัง
สี่ครับพี่
อะไรนะพี่
มีมีไวบี
บูปิ้นบูปิ้นอ่ะ
โอเลี้ยงโอเลี้ยงมีไวเบขายไหม
เอาไอ้นี่ก่อน
ได้มาลุงไอ้เทส
แก๊งเราอ่ะ
เทสดูแลบางด้วย
โอเลี้ยงมีไวเบขายเปล่า
เอ้าพี่บางหมื่นเหรอ
ใช่
บินบินบินไปด้วย
เฮ้ยพี่ไวเบอ่ะพี่เอาเลี้ยงทักทักข้อความมาหน่อยพี่ก๊อต
ไม่ใช่หรอ
มันโทรมาเนี่ยไม่หยุดเลยเนี่ยทั้งทีมเนี่ย
มึงให้มันแข่งพรุ่งนี้เออฟิตฟิตแล้วก็
มันชวนไม่ได้แดกมันชวนกินปิ้งย่าง
เฮียเดี๋ยวแชมป์เดี๋ยวออกไปหาเลยถ้าแชมป์อ่ะ
เออ
สุดท้ายแล้ววันที่สี่เกมไอ้เฮียรู้ผลแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงผมก็บอกมันอยู่ไอ้เกลมันไปไหนวะ
เอาสกรูให้แม่งก่อนดีกว่า เอ บี
ใครพี่
เอาเอาสกรูให้สายฟ้า
อยู่ไหนไม่เห็นตัว
อ่ะไม่เห็นเหรอ
อ่ะเห็นแล้ว อ่ะแล้วจะให้ทำไง พูดดิ
ป้าให้หมูทำไมถึงจะหาโดหมูทำทุกอย่าง
ก็เหมือนกันอ่ะเห็นปะล่ะ เวลาเราโกรธเราก็จะทุบ
ไม่มีป้าให้
ไม่ได้จะเอาแต่ถ้ามีคนมาให้ก็เอา
ป้าก็ทุบหมูเลย
ไม่ทุบ
ป้าก็ทำร้ายหมูเลย
ไม่ทำ
นี่รถเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ไปถามพี่เฉินนะถามพี่เฉินถามพี่เฉินนะถามพี่เฉินนะลองถามลุงเฉินนะถามลุงเฉินนะ
พี่มันอะไรอ่ะ
ตามมันแจบอีกไอ้มิเกล
ถามไม่ไม่ไม่
นี่เปลี่ยนเป็นชื่อนี้น่ารักจังเลยอะทำไมไม่ใช่ชื่อนี้ตั้งแต่แรกเนาะเรา
ถ้าหนูถ้าหนูโกหกพ่อ
ถ้าหนูโกหก
หนูผิดไหมผิดมากไหม
หนู donate ให้พ่ออ่ะ
โกหกโกหก
ก็ไม่ผิดนะถ้าหนูจะ donate ให้พ่อบ้างอ่ะมันก็โอเคแหละเป็นเรื่องของความพึงพอใจอ่ะของพวกเนี้ยจริงชื่อหนูน่ารักนะจริงๆชื่อหนูน่ารักมากมิเกล
มิเกลอย่างที่ป้าพูดตลอดเสมอมาว่า ถ้าวันหนึ่งมีคนโยนตังมาเฮ้ยพี่เกียร์เอาตังค์ไปเลยสามสิบล้านแต่ขอแลกกับชีวิตลูกป้าพูดทันทีเลย
ไม่เอาแน่
ไม่เอา
ก็เอาตั้งแต่ล้านแรกเลย จริง
เห็นไหมล่ะ
แหม
ๆไม่เอาสักห้าล้านนะอะไร
เฮียตรงไอ้แหมเลยแหละ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
นี่เอาอะไรนะใบเบียร์อะไรนะ
ชื่อหนูน่ารัก
ใบเบียร์พี่ไม่เกี่ยนอะ
หลักตั้งให้มากมิเกลชื่อสวยมาก
หรือกี่อันเบย์อะ
หลักใช้ชื่อนี้อ่ะอย่าไปใช้ชื่อมาโชว์รู้ไหม
นี่ลงมาเอาตังค์ก่อนหนึ่งศูนย์แปดสี่ครับ
ขายพี่บ่าวหมดแล้วใบเบียร์
บ้าหรือไงลุงไม่ได้โง่จะเรียกชื่อคนผิดเรียกชื่อหลานผิด
เก้าเก้าหกเจ็ดเลยเก้าหกเจ็ด
หนูเพิ่งเปลี่ยนชื่อ
เก้าหกเจ็ด
เขาชื่ออะไรสักอย่างอ่ะ
คนอะไรจะโง่
อ่าจำได้จำได้หัวแดงหัวแดงขายเล็กให้ทิป
กระเป๋าอะไร
ผมสองเก้าสองครับ
เอ็งทำอะไรของเองวะเนี่ย
ครับ
ครับ
เรียกอะไรวะ
เฮียรถมันเป็นเชี่ยวะ ซื้ออะไรพี่ซื้ออะไรอ่ะ
น้องมาซื้อสกรู A กับ B ตีแล้ว
อ่า
แลกกับรถ ซี แปด บวกเงินเอา ซี แปด บวกเงินอะ
อ๋อ เฮ้ย คุณโชว์ดิคุณโชว์ฮึบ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  รถผมไม่ดีมั้งพี่มันเอียงใช่ปะ
นี่เฮียพี่คุมรถกาอากาศอย่างงี้ไม่ค่อยคล่องว่ะ
พี่ไม่ได้หัด
แบบตรงๆเงี้ยตรงๆเงี้ยมันตรงๆมันจะมันจะคุมง่ายไง
อ่า
พอเวลามันหมุนอะเวลารถมันแหงนอะมันมันกะไม่ถูกว่าต้องทำไงให้มันกลับมาใช่ปะ
เข้าใจ ว่าไงน้อง
งัดเปล่างัดเปล่า
งัดงัด
พี่อะไรล่ะ
งัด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 
งัดใช่ไหม
เราเออลองกันเดี๋ยวมาพี่ไง เดี๋ยวทักมาห้าทุ่มเมื่อไหร่ห้าทุ่มเออรอห้าทุ่มก่อนเวลาสวย
เชิญทักมาหาพี่ด้วย
ๆเออเชิญเขาบอกเขาชื่อจีโน่มาแล้ว
บอกอยากให้ฟังเขาอธิบายสักหน่อย
ก็ให้ฟังดิ
พี่ไม่ตอบพี่อ่านไม่ตอบอ่ะ ค้างแชทอ่ะพี่ดองแชทอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย ฮอตไม่ไหวอะผมบอกพี่แล้วว่าอย่าหลอกไง
เข้าประเทศในชีวิตเขาเหรอ
เอออย่าเข้า
เพิ่มอีกคนเหรอ
เขามีเพื่อนพี่ ถูกปะล่ะ
เป็นเพื่อนที่เป็นแฝดเหมือนเหรอ
ใช่เขาเป็นเพื่อนที่แต่งตัวเหมือนกันแค่นี้ คิดอะไรมากพี่ก็ไปหาเพื่อนที่แต่งตัวเหมือนพี่บ้างดิแต่งตัวคู่
มันพาพี่เอะใจหลายๆอย่างตรงที่ว่าอยู่ดีทำไมเขาถึงถอดหมวกเข้าใจปะ
ก็ใช่ไง
พอมานั่งปฏิบัติต่อก็เลยแบบเชี่ยแม่ง
เอาทำไมเขาถึงต้องถอดหมวกทั้งๆที่เขาบอกว่าหมวกเป็นหมวกที่เขาชอบ
หมวกที่เขาชอบเออถอดทำไมอ่ะเข้าใจปะแล้วแบบว่าหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือว่า เพราะว่ามันยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ะ
เขาเก็บไว้ที่ห้องหรือเปล่าเขาที่เก็บใส่มันมันเจอพี่เปล่า
คิดได้หลายอย่างว่ะ
แล้วพี่คุยกับเขาคนเดียวเหรอช่วงนี้
เออ
เชี่ยพอจริงจังใจพังทุกที
เฮียตัวนี้มึงไปนี่ได้เกียวคุยกับผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวจัดการให้พี่ เขาไม่กล้าหรอกพี่ผมบอกให้จริง
นี่แหละไอ้เกียวคุยกับผู้ชาย
ผมเชื่อพี่อยู่แล้วพี่โกหกทำไม
แล้วเขาคุยแล้วเขาคุยแล้วเองไม่รู้ว่าแบบเดียวกันอะสมมติ
ผมก็แค่ออกมาไงพี่ ผมมีค่ามากกว่าคนที่จะเป็นแบบนั้น
มันเป็นพูดเฮียตอนนี้ก็พูดได้ ติดเขาแจ้เลยบอกว่าไอ้นี่อ๋อ
เขาติดผมครับพี่พูดดีๆหน่อย
เขาติดเองด้วยเองก็ติดเขาด้วยอ่ะพี่ถูกปะ
ผมไม่ต้องติดเขาก็ได้แต่คนในหัวผมติดเขา
ยายายทำไมข้ออ้างอย่ามาข้ออ้างเยอะ
แต่พี่อย่าติดเขาแจ้เลยเชี่ยพาไปมุมวิวเขา ขอโทษนะที่ทำแบบนี้ ทุก
โอเค เรื่อง เรื่องเรื่อง
หรือไม่ใช่เรื่องเรื่องจริงปะล่ะเอาเรื่องจริงปะ
โอเคโอเคโอเค อย่าพลาดละกัน
แต่เราขอขอขอแบบเน้นๆนะผมถ้าแบบมันมีเรื่องอะไรเน้นๆขอแบบเฮ้ยโทนี่พี่รู้ข่าว
พูดพูด
ผมขอแบบเน้นๆหน่อยอ่ะ
เออเอออย่าพลาดละกันพี่พูดไม่จบอ่ะ
เฮ้ยขอขอ ขอชมหน่อย ผมไม่เคยสละเวลาแก๊งให้เขาแค่นั้น
ก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าสุดท้ายพี่จับได้แล้วกูเห็นแค่นั้นน่ะ
ก็ขอ ขอเน้นๆน่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยขอให้เขามีคนคุยสักสี่ห้าคนวะ แต่งตัวคู่เรียกเธอไปทำงานด้วยกัน
จริงถึงเวลาเขามีจริงแต่เด็กไม่รู้เดี๋ยวรู้ โอ้
พี่ก็อยู่ปอกผมไม่ดีอ่ะผมเชื่อ
อะไรนะ
ถึงพี่จะแบบว่าตามเติมผมยังไงพี่ก็เป็นห่วงผมอยู่ดี
ไม่ไม่ใช่พี่จะซ้ำเติมไปเรื่อยๆพูดวนไปวนมาไม่ปอบไปทั้งสิ้นจะพูด ก่อหูมึง
เฮ้ยพี่ ผมน้อง
แตก
ผมน้องพี่ไง
ไม่สน
อ้าว
เที่ยวเรื่องเก่ามาล้อกู
แล้วก็เราเพื่อนมันได้คุยกันสนุกไง ไอ้สมมติถ้าไอ้สมมติถ้าเสี่ยวพี่ไปนัดคุยกับเขาใช่ป่ะสมมติเลยอะแล้วเขาพูด ว่าเหตุผลเป็นแบบดีจ๋าแบบฟังรู้เรื่อง พี่จะกลับไปป่ะ
คือยังไงนะขออีกทีอะไร
แบบเหตุผลเขาแบบฟังแบบว่าพี่ฟังแล้วเฮ้ยใช่ว่ะเฮ้ยเหตุผลเขาดีว่ะเฮ้ยฟังแล้วขึ้นว่ะ พี่จะมีโอกาสกลับไปหาเขาป่ะ
ไม่รู้ว่ะแต่เหตุผลฟังแล้วขึ้นคือยังไงวะมันมันจะมีอะไรฟังฟังขึ้นวะพี่ไม่เข้าใจ
คนที่ฟังขึ้นอ่ะเหตุผลมันอาจจะไม่มีแต่มันอยู่ที่คนพูดว่าใครเป็นคนพูดมากกว่าไง
ไม่แต่หมายถึงว่าคือตอนคุยก็ถามแล้วเขาก็ไม่ไม่ไม่พูดเองถูกปะ
ใช่ที่ผมสงสัยอ่ะ
ปกติไปหมดอ่ะ
ที่ที่ผมสงสัยที่สุดก็แค่เรื่อง เรื่อง เรื่องที่ผมถามเขาย้ำว่าเรื่องหมวก เรื่องการแต่งตัวมัน มันมันแค่นี้มันก็แค่พูดตรงๆป่ะสมมติเขาใส่หมวกวันนั้นไปเขาบังเอิญบอกว่าเฮ้ยบังเอิญเจอเพื่อนแต่งเหมือนกันมันยังรู้สึกดีกว่าบอกว่าไม่ใส่อีก
แล้วปัญหาคือไออีกอันนึงอ่ะที่พี่คิดว่าตอนแรกพี่ก็คิดนึงเอ้ยหรือว่าชมไม่จะฟังผิดวะคืออาจจะเรียกว่าเชอเข้าใจป่ะไม่ได้เรียกว่าเธอไม่ได้คุยกันว่าเธอแต่เรียกว่าเชอเข้าใจป่ะ
แล้วเขาจะเรียกเชอได้ไงถ้าสมมติเขาเรียกว่าเองอะค่ะ
ก็ใช่ไงแต่ปัญหาคือ เชอบอกเองว่าเขาเรียกว่าแทนกันว่าเองกับข้าฉะนั้นเองกับข้ากับเธอกับเชอเยี่ยมันก็ไม่ได้ใกล้กันนะ เข้าใจป่ะ
ถูกหรือว่านั้นอยู่ดีเฮ้ยอารมณ์เปลี่ยนว่ะเรียกเชอดีกว่า เอาป่ะอันนี้ผมพูดเข้าข้างช่วยนะอันนี้
ปากดีเนาะ
หมายถึงมันเหรอ
มึงนี่แหละเดี๋ยวกูยิงล้อสภาแม่ง
เฮ้ยผมอยากนะพี่
โดนกันแม่งตรงนี้แหละ
เรียบร้อยเลยไอ้ที่เขาเรียกตำรวจไปน่าจะเป็นเรื่องเราด้วยผมว่า
ไม่น่า
แต่พี่เอาไงต่อเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้ พักใจเหรอ
อยู่แก๊งดีกว่า
เชี่ย อยู่กับแกล้งกินกับแกล้ง เมากับแกล้ง
แกงเออ
อันเดียวกันเหรอ
เที่ยวกับแกล้งวันนี้เมาดีกว่าลงไป
แต่แล้วร้านแบงค์ผับแอนด์เลสตอรองเขา
เออเปิดแล้วด้วย เออเปิดแล้วด้วย
เฮียร้านแบงค์ผับแอนด์เลสตอรองเขาเปิดด้วยนะป้ายฟงป้ายไฟเขามาแล้วนะ
เออมาด้วยติดติดนี่ติดในห้องเลยปะ
ไอ้ติดในห้องนี่น้อง
เชี่ย
เลย
สดๆเดี๋ยวต้องไปเยือนอันนี้พี่พี่ทำแท็กได้ดิแบบว่าแท็กเฟซอะแท็กอะไรเนาะเช็คอิน
นี่ไงก็เดี๋ยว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 ทำทำทำ
เออพี่ต้องทำพี่ต้องทำเช็คอิน
แต่ตอนเสียบปุ๊บไอ้เหี้ยหม้อไฟแม่ง
ผมให้รู้
เลยเหี้ยจะระเบิดป่ะไม่รู้
พี่ พี่โบพี่โบน้องเพิ่งเห็นขอบคุณครับพี่สาวน่ารักจัง ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ผมให้ไม่รู้จะพิมพ์เรอะ
ว่าไงแชมป์
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
อ่า
เฉิน
พี่อยู่มือสองเงินครบแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาไปให้ก่อนห้าหมื่น
เก็บไว้ก่อนก็ได้อีกทีเดียวโอเคไหม
อ๋อโอเคได้
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ชิป
รถความที่ไหนไม่ได้ไอ้สัตว์
บิดเปล่า มันบิดเปล่าพี่ มีหลายคู่นะที่มาวันเนี้ยเอามาเนี่ย
ครับพี่น้องมันไปซื้อบัตรอยู่ครับ
ได้เลยเอาเฮ้ยเอาเอาเองเอาสกรูไปก่อนนะเอา
เออเอาโอเคครับพี่กระเป๋าเก้าสี่สี่ครับพี่
ลองโดนปล้นนะว่าพี่ให้โจรดักอยู่หน้าทางที่เองออกไปแล้ว
ฮะพี่เดี๋ยวครับ
รอเล่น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 มึงจะบ้าแล้วกูต้องเครียดขนาดไหนเนี่ย
พี่เฉินเลขอะไรครับ
น้องก็ปล้นน้อง เลขเจ็ดแปดสี่น้องชาย
พี่พี่เฉินครับเดี๋ยวผมไปทำเดี๋ยวผมไปซื้อซื้อเพิ่มนะครับพี่จากพี่อ่ะขอบคุณนะครับ
ได้ได้ครับน้องชาย
เฮ้ยนี่ก็
เออสุดยอด
กูอยู่นี่นะไอ้สายฟ้าเดี๋ยวไปเอากดเงินตรงไหนกดเงินตรงนี้ไหมใกล้ๆเนี่ย
อี อี แซด ไหมพี่ อี แซด ไหมครับเดี๋ยวต้องไปเอา
นี่ไงมึงไม่ใกล้ๆดีนี่เอาให้แล้ว
เออ
อ๋อได้ครับ
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วเลขอะไรเลขอะไรสายฟ้า
เออผมลืมเลยพวกน้องๆเนี่ยแหละตอนนั้นผมท้าเล่นวาโลพวกมันเนี่ย
เหรอเอาเล่นเล่นกันมาโลกันไปแล้วเหรอแล้วไงต่อ รู้ไหมว่าปั๊มนี้
ก็ไม่ขาดเท่าไหร่
ทุสีเหรอมันเลยเหรอ
สิบสามห้าสิบสามสองสิบสามหนึ่ง
โอ้ยสัตว์สู้ไม่ได้
ไอ้ก๊อตวาโลใหม่ป่ะน้อง
โอ้โหพี่
วันอื่นไอ้บอลบอกอยู่ว่ามันพร้อมอ่ะ
ได้ได้ได้พี่
เออยอดเดิมหนึ่งแสนเดี๋ยวทบอีกหนึ่งแสน เอ้าเล่นแก้นี่ไงน้อง
เอางี้พีบี
พีบี
ใช่ไอ้รามไอ้บอลตัวแข่ง
ใช่หรอ
ระดับระดับเอเชียตะวันออกใช่พี่มันมันมันบอกผม
พี่พีบีเลยน้อง
ใช่มันลบหลู่มาก
พีบีพี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะ
พีบีเล่นไม่ค่อยเป็น
ดูไว้เสียไม่ได้ไหมล่ะครับพี่ๆโอ้โห
ถ้าห้าแสนไม่ได้ขำ
พีบีห้าแสนน้องเอาไงและและ
ไอ้พีบีเกมถนัดมึงนะเว้ย
ไอ้รามไอ้บอลน่ะ
โอ้ย
แคนโนหนึ่งพี่
จะเล่นยังไงวะเนี่ย
พี่พี่พี่เคยได้ยินชื่อแคนไหมแคนโนหนึ่ง
อะไรวะ
แคนแคนพีบีนี่แหละครับ
แคนชื่อโนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
เฮียพี่ขออยู่แคนได้วะ
กันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับพี่
วางบอมเหรอ
ทีมเลยครับวางบอมครับ
เฮ้ย
ว่าวาโลดีกว่าพี่
เล่นไหมล่ะน้องเอาแสนแสนแสนห้าก็ได้เอา
เลยกลับไปวาโลดีโลดีกว่า
กลับไปวาโล
ไม่แต่กูเชื่อใจราม
ไม่ถ้าบีบีเองไม่เอานักแข่งมาเกินสองคนได้เปล่าวะถ้าอย่างเงี้ยพอไหว
ไม่เอาพี่เอาเล่นแบบนี้ดีกว่าเอาเล่นแบบว่าเล่นกันคนในแก๊งดีกว่า
ได้ปะ
พวกพี่เล่นกันในแก๊งพอไม่เอาคนอื่นเอาป่ะน้อง
ไม่เอานักแข่งเกินสามคนอย่างนี้ได้ไหมใช่ไหม
เออพี่เอาแค่คนในแก๊งพอ
ผมก็พูดไปกันแหละพี่พวกผมมีแต่ไก่อะ ไม่ให้พี่ยิง
เออไปคุยกันน้องไปคุยกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่เฉินขอบคุณครับ
ครับ
ต่อครับพี่
เรื่องเรื่องเรื่อง พวก เอส เอ็ม ดี มันก็จริงมันก็มีคนที่แบบว่าไม่ได้กวนส้นตีนเยอะนะแต่คนดีๆ
คุยได้เยอะมันก็มีพี่
คนที่พูดจารู้เรื่องอ่ะ
มันก็ต้องมีบ้างแหละที่ตอนสมมติกวนตีนทั้งแก๊งก็โดนดิ หรือไม่บาง
คนเลยนะ
หรือไม่
คนเลยนะ
หรือไม่บางไม่หรือไม่บางทีอ่ะมันก็อาจจะพูดดีกับเราด้วย
ไม่ว่าส่วนหนึ่งคือบางทีมันแบ่งมาคือคืออ๋อบางทีกวนตีนกวนส้นตีนอย่างเงี้ย
อ่า ไม่กับกวนตีนกับคนอื่นอะไรแบบนี้ไหมพี่ บางนี้บางนิสัยมันก็จะเป็นแบบนั้น
เหมือนเหมือนเพราะว่าบางทีสนิทกับเราด้วยหรืออะไร
อ่าใช่ใช่เพราะความสนิทใช่ใช่อารมณ์ประมาณนี้ปะ
แต่เหมือนแก๊งมันคัดมายังไงไม่รู้ว่ะพี่ว่าเหมือนแก๊ง เอส เอ็ม ดี มันเหมือนคัดมา คัดกูส้นตีนส้นตีนมาอยู่รวมกันได้อะเข้าใจปะแบบกูส้นตีนจริงๆอะ
คนกวนส้นตีนจูนมาอยู่ด้วยกันไงพี่
เออแบบกูส้นตีนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมอะไรไปขึ้นแล้วมา เอาว่าแต่เอยเกียวอะไรเองนี่อยู่ออกควีนไม่ใช่เหรอวะ
อยู่ออควีนแล้วตอนนี้ที่
เสียทำไมถึงย้ายมา
ตอนที่ออกกาเซียสเพราะเขาเหมือนแบบว่าอึดอัดกับคนในแก๊งด้วยพี่ เหมือนแบบว่าเหมือนป๊อปป้าเขาออกไปอ่ะเขาก็ไม่รู้จะอยู่กับใครบ้างเข้าใจไหมครับพี่
ป้าเขาคือ
โลลิคือป้าเขา
เอาแล้วอย่างเงี้ยป้าเขากลับมาเขาไปกลับเหรอ
ไม่น่ากลับ
แล้วปัญหาคือป้าเขากลับมาแล้วลูกเขาอยู่คนละแก๊งเงี้ยนะอยู่แก๊งคู่อรินะ
น่าใช่
จะตีกันได้จริงเหรอวะ อาโทนี่มันจะตีกันได้จริงเหรอ
ผมว่าตีได้ดิแก๊งคือแก๊งไงแต่ผมว่าอาจจะบางเฉพาะคนปะ
ไอ้เหี้ยรถกาก
เออรถกากพี่แต่เออแต่เกี้ยวอ่ะมันหนักตรงที่อาวุธเกี้ยวไม่มีเลยไงพี่
อ้าวไม่มีอาวุธเหรอ
ใช่เกี้ยวโดนรีตัวรีตู้
โอ้ย หนักๆเลยว่ะ
เหลือศูนย์อ่ะ เริ่มเริ่มใหม่
วะอาวุธก็ไม่มี
ก็นั่นแหละพี่ประเด็น ที่หนัก
เขาเปิดใช้เหลือแป๊บเดียวร้อยลูกแป๊บเดียว